ท่า มีวัตาเมะแบบใส่แว่นด้วยวัตาเมะแบบใส่แว่นกับวัตาเมะแบบนี้อันไหนน่ารักกว่ากันวะ อันนี้
ก็ นะครับตู้เสื้อผ้าเปลี่ยนได้นะ
วูเว่นเอาเราเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวได้ด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวไปงั้นไปตัวแรกก่อนแล้วกันมาละ
หืม
ซื้อโนมากีซื้อโนมากี
ก็ ครับตู้เสื้อผ้าได้ครับ
ไหนเต้นนะเดี๋ยวเขาเต้นนะ
ในเกม
โนมา
โดมันไม่เห็นเต้นเลยอ่ะ
เต้นตอนคืนตอนคืน
มันไม่เห็นเต้นในนี่เลย
ตอนคืนตอนคืนเท่านั้น
ตอนคืนเนาะถึงจะมีแสงอะเหรอ
เออใช่ตอนคืนเท่านั้น
เดี๋ยวกูเต้นอยู่เนี่ยโดมเห็นไหมเนี่ยกูเต้นอยู่เห็นไหม
มันจะมีปุ่มคีรัสกำลังเต้นอยู่ของวาตามิอ่ะ
กดปุ่มไหนอะตัวไหนอะ
เขาต้องเต้นตอนคืนต้องเต้นตอนคืนต้องเต้นตอนคืนตอนคืนตอนคืน
โอ้แย่ว่ะเฮีย
ต้องตอนคืน
กูเป็นโฮโลไลท์นะเว้ย วัดท้า
หลับไปสี่ตื่น
มาแล้วทุกคนกูในสุดกูเลิกได้กูจะเล่นตัวนี้
ทันเข้าดิ
หลังจากที่เล่นกุละมานานนะฮะเราจะได้ไม่ต้องไปผจญภัยโลกในน้ำเฮ้ยโดมอย่าแย่งกูกูมาเอาแล้วอย่าแย่งกู ชิโดแม่งมีวุฒิแต่ต้นเลยวัตามิไม่มีเฮียเลยเฮ้ยวัตามิมีดาบคาตานะไอโดมึงวัดกับกูไหมไอสัตว์ <laughs> งงไงวะไอโดฮือฮือ
อะไรวะ เดี๋ยวผมก็ครับนิวเคลียร์ลงลุงเลยนิวเคลียร์
มีนิวเคลียร์ด้วยเหรอ ทำไมมันปรับให้อาวุธมัน infinity ได้ไหมอะ
เออไม่รู้อ่ะ
วัตาเมะฆ่ามันวัตาเมะฆ่ามัน
ผมเจอสุสานน่ะ
I want to fight ว่ะวัตาเมะบอกฉันอยากจะฆ่า โอ้จบแล้ว วัตา โอ้ตาเมะเบ็ดเลือดโคตรน้อยเลยอะ
ไอ้ตอนกลางคืนมันจะลุกขึ้นมาไล่ฆ่าเราอะเจอสุสาน
เบ็ดสมองเบ็ดอาหารแม่งโคตรต่ำเลยวัตาเมะไอ้เหี้ย บอกให้เห็นเลยว่าเป็นสัตว์กินพืชนะครับ <laughs> ไม่มีทางเราจะแหกกฎธรรมชาติเราจะกินเนื้อ วัตตาเมะ ไอเฮียน่ารักอย่างเดียวจริงไอ้สัตว์ ข้าวปานชื่อปาตานคิวปานฟูตานคิวตาน <laughs> คนอาจจะงงเพลงอะไรเดี๋ยวขึ้นให้ดู
フータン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 牛タンピータンフータンフータンフータン牛タン牛タンフータンフータンフータン牛タン牛タンフータンピッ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 。
<laughs> คูกันคิวบ้านมาแล้วโด ไอ้เหี้ยเกี้ยงเลยสัตว์ฟินไม่มีเลยไอ้เหี้ยฟินไปไหนหมดเอาฟินให้กูมั่งดิ
นะ
นี่ผมก็ไม่มีเนี่ยหายอยู่เลยเนี่ย
ไอ้จบแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหฟินหายหมดเลยไอ้เหี้ยใครขโมยฟินไปวะ ไอ้โดฆ่ามันโดฆ่ามัน
ไม่มีผมเดินมาไกลอยู่เดี๋ยวเดินกลับไปครับ
ไอ้ <laughs> คืออาหารของเปโกล่าเขาบอก ฆ่ามันโดไอ้สัตว์กินมือสองตัวเลยฆ่ากันตาย เฮ้ยวัตเมวิ่งเร็วกว่าวัตเมวิ่งเร็วกว่าอียา
อยากได้ฟินมาหาผมนะ
เอ้ยปีนเหรอ
อียา คนไร้สาระเลยเฮีย
มันเป็นแหล่งหินเหรอน้องพี่
หืม ฟินไหม
ไงแหล่งหินจริงด้วย
คลีนไหมคลีนนี่น้องพี่โคตรคิดเลยตอนนั้นพี่คิดมากเลย
ฟินฟินฟิน
เอาฟินมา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 
ไหม ไหม
อย่าให้หมดเอา drop มาเท่าที่ drop พอเอาแม่งให้กูหมดเลยขอบคุณมากครับ
อุ้ยนี่ไงแหล่งหินทั้งนั้นเลยเนี่ยแหล่งหินทั้งนั้นเลย
สุดยอดเลยน้องพีแม่งให้พี่โคตรเยอะเลยโหพี่ครับนี่ได้เลยสุดยอด thank you คิวปานฟูตานคิวปานฟูตานคิวปาน อยากได้หอกอยากใช้หอกอะ โดกูมีขวานแล้วเว้ยโดเฮ้ยโอ้โหโดจบแล้วมึงเร็วกว่ากูอีกแย่ว่ะ ตัดไม้มาโดมาตัดไม้มา เต้นอะ
โนมา
โดมันไม่เห็นเต้นเลยอะ
เต็มตอนคืนตอนคืน
มันไม่เห็นเต้นในนี่เลย
ตอนคืนตอนคืนตอนนั้น
ทุกคนจะมืดแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วจะมืดแล้ว
มันง่วง
กดตัวไหนเต้นอ่ะกดตัวไหนเต้นบอกกูหน่อย
แดนไง
แดนนะ
ฮะ
แดนไง
แดนเนาะพิมพ์ทับแดนโง่ๆใช่ไหม
แดนเลย
ไหนอ่ะไม่เห็นยัง
ต้องรอมืดนะ
เรามืดกันดีเรามืดกันดี
ต้องกดต้องรอมืดแล้วก็แดนเลยใช่ไหม
เออ
อ่า
えちゃん、かまたん、ぺたん、やめろ、あかん、あかん。わため工場。わため、わため、しんど、わため、わため、わため工場。わため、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 わため工場。
เต้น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 ไม่เห็นเต้นเลยโดเออนี่ไงโอ
แดนดิ
<laughs> จีตานฟูตาน
ยา
ตึ๊ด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 
โอ้กระตุกด้วยชิบหายเต้นแล้วกระตุกด้วย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด กันคิวปาฟูตาน
อ๋อเสียงมาสเมด้วยเหรอ
มีเสียงด้วยว่า
ママきわためで
ไอเต้นดิทุกคนต้องเต้น อาจารย์
陽気なこと歌うか今日は。
ไอ้ อย่าด้วยเลย
ต้องแดนเด้
คนน่ารักเลย คิดว่าจ้า จ้า get down <laughs> yeah โอ้จบแล้วโอ้ยังไม่ยังมันยังอยากมันอยู่เลยอ่ะทุกคน โอ้
รอคืนใหม่
จบละ เฮ้ยกูได้หมวกด้วยโดนี่วัตเมโชกุน
อะไรวะ
<laughs> โด
わため将軍。あ、すごい刀持ってるわため。切るよ。
わため将軍、もう帰ってもいいですか？
วัตเมถือมีดแล้วเว้ยพวกมึงนี่ โดอยู่ไหนอะโด
ดูโดยเชียน
ตรงไหนโดตรงไหน
ทางเหนือ
กูเจอแต่พึ่งอะโดกูเจอแต่พึ่งอะไม่เจอบอสพึ่งอะ
แหลก
โอ้ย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 
ครับ
Requiem Requiem เฮ้ยน้องพี ทำอะไรเนี่ย เฮียละกูต้องเต้นละ
มันมืดเลยเหรอ
น้องพี กูต้องเต้นอยู่กลางแสงไฟ
ไม่มันมืดทั้งไอ้นี่เลยเหรอ
โหแล้ววันละมืดแม่งสุดว่ะ
ตึ๊ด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 
มีคนเต้น
ไปไหนดีอะพี่โดคือมันมืดแบบไอ้ทุกคนเลยเหรอ
ตึ๊ดตึ๊ด ทุกคนดิ
งั้นมันเล่นไม่ได้ดิ
ทุกคนดิ โดมังกาโตโร แคตาโก
อ่ะชิบหายละ
กา
โอ้นี่หันขึ้นไปดูเวลาวันที่สองแล้วมืดแม่งทั้งคืนเลยแม่ง
เตโตโคบังโกโตโร
อืม
คือเนื้อมากี่วัตเห
อ่า
จะ จ้า
มีคนเต้น
เอาไม่โดกูหิวข้าวกูหิวข้าว
เพื่อเอาชีวิตรอดเต้น
จ้า
ไปกันไม่ได้อ่าผมต้องใช้ไอ้พลัง
จ้า น้องพีเล่นเฮียอะไรเนี่ย
มืดให้หมดอะ
น้องพี
<laughs> ตัวนี้ก็เล่นกับคนอื่นไม่ได้เลยนะถ้าแบบเนี้ย
ทำไมก่อนเล่นไม่ศึกษาให้ดีก่อนแล้วเจ้าตัวเธอ
น้องก็เพิ่งเคยมาเล่นกับ แต่ตอนนี้มาเล่นกับคนอื่นไง
ครั้งแรกเลยเนี่ย first time โอเคเดี๋ยวกูเต้นกัน
คิดว่าไฟกับบอสไหวไหม
เฮ้ยฮึจ้าเต้นแล้ว
ได้ไงวาตามิได้ไงวาตามิวาตามิได้ไงวาตามิ
จ้าจ้าตึ๊ดตึ๊ดจ้าตึ๊ดจ้า ออกเวลาเต้นแล้วมันเสียอาหารเร็วขึ้นนี่ว่าโด โดวิ่งมาแล้วโดวิ่งมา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  พูด
อ่าผมต้องใช้พลังฟอร์สไอ้พลังนี่ให้หมดอะ
เจ้าเตอเตอคมบังก็เตอเตอ
อ๋ออะไรเพื่อน อ๋อ อ๋อ
เตอเตอเตอ
อ๋อ
คมบังก็เตอเตอ
มาตาย
สู้อะไรกันอยู่น่ะ
นอนดี
สู้อะไรกันอยู่อ่ะกูเต้นอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย มันจะมืดไปเรื่อยๆแล้วน้องพี
พลังผมจะหมด
โดยยี่กูหิวข้าวอ่ะเต้นเยอะแล้วมันหิวอ่ะโดเอาอาหารมาให้หน่อยดิ มีเนื้อไหมเอาเนื้อมาหน่อยอยากวัตาเมะอยากกินนะ <laughs> ไม่มีเนื้อแล้วโดถามจริง
แค่นี้แหละ
โคตรลำบากเลยอะ
แค่นี้แหละ
โดมึงมีอิโมจิอะไรนะที่เป็นหน้าที่เป็นหน้านั่นน่ะ ที่มันเป็นหน้าเอเปโกล่าเต้นเนาะ
อยู่ด้วยกันไปก่อนนะผมไปใช้พลังให้หมดก่อน
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นงี้ไง
ไอโดทำไงวะเมื่อกี้ทำไงวะทำไงวะทำไมดิทำไมดิคืออะไรอันนั้นคืออะไรไอ้ท่านั้นอะ ไอ้ที่มันแบ่งซ้ายแบ่งขวา เอออันนั้นอะไรอะโดอันนั้นคืออะไร Enjoy อันนี้ปะ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ปะ ไม่เต้นไม่เต้นพอเดี๋ยวเหนื่อยตาย
มีอะไรให้ผมตีไหมวะ ต้องไปไฟกับบอสพึ่งอ่ะ
<laughs> วัตเมะคนทำแม่งสุดยอดเลย โดไฟจะดับแล้วโดรีบใส่ไฟเร็ว
กำลังจะดับ
เต้นด้วยดิ เดี๋ยวผมหา
มีเล่นเพลงด้วยอ่ะ
ทางใช้พลังไอ้นี่ให้หมดก่อน
ซิดดาว
คืนนี้มันช่าง นาน
เฮ้ยโด <laughs> มันจะหลอกกูตัว โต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  ไอ้เหี้ยน่ารักว่ะไอ้เหี้ยน่ารักอย่างเดียวไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้เลย น้องพีทอีกนานแค่ไหน <laughs> จนกว่ามันจะหมด
แล้วนี่
ไฟมีแต่อาหารไม่มีไอ้เหี้ย
นี่เช้าแล้ว
ใช่ ผมตายสุดยอดเลย
อ๋อ สมควรแล้วน้องพี <laughs> สมควรแล้ว โดไปหาฆ่ากันเถอะไปหาฆ่าสัตว์กันเร็วทุกคน
ไปหาอาหารกันดีกว่า
หาอาหารกันหาอาหารกันโดกูจำได้แถวนี้มีวัวฆ่าวัวกัน
เฮ้ยแบบนี้ผมใช้ skill ตัวเองไม่ได้อะ
โด ว้าไปปะเดี๋ยวว้าไปปะว้าไปปะ กูว้าไปนะโด ไปแล้ว <laughs> โผล่ตรงไหนวะเนี่ย โผล่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยโดมีกบด้วยโดฆ่ากบฆ่ากบฆ่ากบ อย่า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 โอ้โดโดโดกูโดเจ็บแล้วเจ็บแล้วโด
มันเยอะเกิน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 มันเยอะ
เจ็บแล้วโดเจ็บแล้วช่วยด้วยโด
เยอะเกินมันเยอะ
โด ไอ้โดทำไงดี โดมีกบหนึ่งตัวโดมีกบหนึ่งตัวมาฆ่ากบกันโอ้มันไม่ได้แค่หนึ่งตัว
เรามีบ้านด้วยเหรอเรามีบ้านด้วยเหรอ
<laughs> มีดิเราจะกลับไปที่สังกัดเราไง
แถวนี้มัน
<laughs>
เยอะจังเลยอ่ะมันเยอะมาก
เราจะกลับไปหายาโกกันโดเข้าใจปะ
เออเออเออแหลก
ไอ้กบเฮียอย่านะไอ้กบเฮียนี่แม่งโอ๊ยกูว้าบอะโดกูว้าบ โดกูว้าบ
แรกแรกแรก
อ้าวไม่ มันทำเบอร์รี่กูหล่น เบอร์รี่กูเอาเบอร์รี่กูมา เบอร์รี่กู โด
มาไปโล
โอ้ยเบอร์รี่หล่นเบอร์รี่หล่น โอ้ยมันแหลกเฮียอะไรเนี่ย โดมันแหลกอ่ะ
มันเยอะ
โดมันแหลกอ่ะ กูตาย
อ้า
เกิดอะไรขึ้นนะกลับมาได้ไหมนั่น
Don't drop anything กูมาแล้วไอสัตว์เมื่อกี้ใครทำกูให้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ว่ามึงเจ๋งมากเหรอไอสัตว์ฮะ
แต่เนื้อว่าแต่เนื้อวาตามิเป็นไง
เออวาตามิมัน drop เนื้อใหญ่นี่หว่าโด
เออโอ้
วาตามิ drop เนื้อใหญ่นี่ไงเห็นอยู่เนี่ย น้องพี่อยู่ไหนน้องพี่
อยู่ด้านบน
ชิบหายแล้วไปมึงนะพี่ดูก่อนประตูโอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นประตูแล้วพี่กำลังเดินขึ้นไป
สวัสดีครับ
นี่พี่มาแล้วน้องพี่เห็นไหมเห็นพี่ปะ พี่ได้เนื้ออร่อยอร่อยมาด้วยน้องพี่
เนื้อตัวเอง
<laughs> พี่อยากฆ่าแมงมุมแล้วว่ะทุกคน วาตาเมะกินเนื้อได้ไหมดูดิ วาตาเมะกินเนื้อได้วาตาเมะกินเนื้อได้นี่ไง
นี่ดี เงาเฮียนี่
โอ้ยเนื้อโคตรดีอร่อยเหาะ เบอร์รี่ ทำไมเลือดกูไม่เต็มอ่ะ
ช่วยด้วยเพิ่ม sanity ให้หน่อย
ได้เลยน้องพี
เป็นดี แดง
มันยังไม่ได้มันต้องตอนกลางคืนน้องพีมันต้องตอนกลางคืนมันยังไม่ได้
โดนเงาไล่ฆ่าอยู่
ก่อน
น้องพีมันจะมืดแล้วน้องพีมืดแล้วมืดแล้วไม่อยู่แล้ว
มืดมันมืด เป็นแน่
โคลาต้องใช้ชีวิตก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่จะเพิ่ม sanity ให้นะ
เพิ่ม sanity เฮ้ยผมน้อยแก่แล้ว sanity เพิ่มขึ้นโคตรเยอะเลย
<laughs> ตื้อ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  ตื้อตื้อ เขาบังตัวเด้อ
โดโดโด
เขาบังตัวเด้อ
熊巻わためです。
แล้วถือมากี่วะแต่ไม่
ダメファイトフィーバー。
ยา
陽気な曲を歌うか今日は。きっと
คีปะ อ้าวหมดแล้วอ่ะหมดแล้วอ่ะจบละโอ้โหยังมันไม่พอเลย
จบแล้ว
ไงดีทุกคนครับไปเจอกันในโอกาสหน้านะทุกคน จบไปกับภาพ
โอ้โห
วัตเมะเต้น กลมวังโตเตอโต ไปแล้วบ๊ายบาย
ลงโอโพแล้วกลับมาที่เดิมวะ
See you again today นะบ๊ายบายผมบ๊ายบายครับ
本番ドドドン。腹太鼓はこう。これ太もも太鼓。これ、腕太鼓。